ค่ะนี่ก็เป็นโซนหนึ่งที่เราตัดสางต้นแคลงนะคะเพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้นะต้นไม้ต้นอื่นก็จะไม่โตโดยเฉพาะเนี่ยต้น ต้นมะพร้าวนะคะเพราะแม่ไผ่ปลูกมะพร้าวรอบคลองนะคะแม่ไผ่ต้องการให้มะพร้าวให้มะพร้าวมันโตนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดต้นแคลงค่ะ เพื่อให้มะพร้าวโตนะคะ แคปลูกเพื่อ เพื่ออะไรหนึ่งนะคะเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้พืชต้นอื่นโต นะคะแคนี่ช่วยบังแดดได้นะเพราะแคเขาโตเร็วค่ะ เพื่อนๆในช่องใครทำเกษตรก็ลองดูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นวัชพืชนะคะเดี๋ยวจะรื้อขึ้นมาเดี๋ยวต้องต้อง อ่าหาอะไรอะ ตะแกรงนะ กวาดเข้าไปมุมใดมุมนึงแล้วก็จากนั้นเวลาเขาขยายเราเอามาทำปุ๋ยได้อันนี้เขาเรียกว่าจอกหูหนูนะคะในคลองเนี่ย มันขยายเร็วมากเลย เดี๋ยวเราต้องกวาดเข้าไปมุมใดมุมนึง นะคะมันมันมันก็ช่วยให้น้ำใสได้นะคะพูดถึงอะแต่มันก็ อาจจะมีปัญหามันแพร่แพร่ขยายได้เร็วมากแต่มันมีประโยชน์คือเป็นปุ๋ยได้ อืมเดี๋ยวเราก็จะต้องสางออกให้หมดนะคะพวกต้นแค จะปลูกกินดอกเขาก็ไม่ควรให้เขาโตอย่างเงี้ยค่ะ นี่สองปีครึ่งโตขนาดนี้เลยนะ โตเร็วมาก มะพร้าวยังไม่โตเลยมะพร้าวสองปีครึ่งก็ยังเล็กๆนะคะ
เพราะมันไม่ค่อยมีปุ๋ยให้มัน
อาจจะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ เราไม่ค่อยดูแลเขาเท่าไหร่ไม่ไม่เหมือนไผ่เราค่อนข้างจะดูแลค่ะ อันอื่นไม่ได้ดูแลดูค่ะมะพร้าวไม่ได้ดูแลเลยยิ่งต้นนี้เล็กติดเดียว แต่เราก็ปลูกเพื่อแบบ อาจจะบอกปลูกประดับก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้กินลูกมันก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ต้นนี้น่าจะได้กินลูกอยู่นะคะมะพร้าวต้นนี้เดี๋ยวแม่ไผ่ให้ดูเนี่ยต้นต้นนี้มันเริ่มโตแล้วค่ะเนี่ย มีต้นนี้อวบหน่อย อ่าต้นเนี้ยดูดูโอเคอยู่ค่ะ มะพร้าวต้นนี้ดูโอเคอยู่ ต้นนี้ก็โอเคอยู่กำลังกำลังจะเริ่มโตหน่อย ค่ะเดี๋ยวยังเหลือต้นแคอีกสองต้นค่ะเดี๋ยวก็ไปตัดสางออกอีกนะคะ เพราะแม่ไผ่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้เนี่ยแหละค่ะทั่วสวนเลยจะมีแคแล้วก็มีกล้วยนะคะที่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ค่ะเดี๋ยวยังเหลือแคอีกสองต้นนะคะเราก็จะสางออกให้หมดเลยจะตัดออกแล้วนะคะเพราะว่า ไผ่เขาก็อยู่ได้แล้วไม่ไม่ต้องการพี่เลี้ยงแล้วนะคะเพราะโตแล้ว โอ้โหไม่ต้องตัดเลยต้นนี้ไม่ต้องตัดค่ะต้นนี้ผุเลยค่ะปวกขึ้นเต็มเลยค่ะ ใช่ไหมปวกใช่ปะ
มันจะเหลือเหรอ
เนี่ยค่ะแต่ต้นเนี้ยมันต้องได้ตัดนะคะต้นเนี้ยแน่นอนเมื่อกี้มันผุแล้ว
อันนี้ก็ผุเหมือนกัน ไม่รู้เป็นไรโซนนี้มันมันผุหมดเลย
มันมีปวกไง
ไม่ใช่ปลวกมด นั่นไง
เหรอ
ต้นแคมันหวาน
ค่ะเนี่ยเรากำลังจะเอาต้นแคออกแล้วนะคะเมื่อกี้ก็
ไปทางโน้นลูกไปทางโน้น
มันผุมันก็เลยออกไปได้ง่ายๆสองต้นนี้ต้นเล็กค่ะไม่เหมือนต้นที่อยู่ท้ายสวนต้นใหญ่เนาะ อันนี้ออกง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะอย่างนี้ก็จะโล่งแล้วค่ะ เนี่ยค่ะแม่ไผ่ก็ใช้ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงส่วนคลองเนี่ยริมคลองก็จะปลูกตะไคร้นะคะ กันพังทลายของหน้าดิน แต่ด้านนี้ปลูกตะไคร้ไม่ทันก็ไม่ได้ปลูกแต่ด้านนี้เขาเขาเอียงแบบ slope อยู่มันก็เลยไม่ได้พังนะคะ โอเคค่ะก็เรียบร้อยในการสางต้นแคออกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามช่องค่ะสวัสดีค่ะ